สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ ครูมุกจะมาให้ความรู้เด็กๆในวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยค่ะสร้างขึ้นเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำงานค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะก็คือคีย์บอร์ดค่ะ คีย์บอร์ดเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแป้นพิมพ์ใช้ในการพิมพ์งานหรือว่าป้อนข้อมูลค่ะ อุปกรณ์ที่สองเมาส์ เมาส์นะคะจะช่วยในการชี้หรือเลือกทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆที่ปรากฏในบนจอภาพค่ะ อุปกรณ์ที่สามนะคะมอนิเตอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจอภาพ ใช้แสดงสื่อภาพหรือข้อความต่างๆบนจอภาพค่ะ เคสนะคะ ภายในเคสจะมี ซี พี ยู หรือทำงานเหมือนกับสมองคอมค่ะ สมองของเราเนี่ยค่ะ เพื่อในการประมวลข้อมูลนะคะ ได้แสดงบนหน้าจออีกครั้งค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ครูมุกยังมีเพลงเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆทบทวนด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง หนูค่ะ มี จอมอนิเตอร์ มี เคสอยู่ข้าง มี ๆ เมาส์ และ คีย์บอร์ด
เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เพลงที่ครูมุกเอามาฝาก อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ